เชื่อมาตลอดชีวิตกูแล้วกูก็คลุกคลีอยู่ในวงการหมอดูเป็นหมอดูด้วยตัวเอง7 ปีกูเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจ แต่ปัจจุบันนี้กูรู้หมดทุกอย่างแล้วจ้ะกูเลยเลิกเชื่อ กูเข้าใจความเห็นอย่างถูกต้องหมดแล้วจ้ะกูเลยเลิกเชื่อ มึงน่ะเลิกกี่โมง โอ้ยเขาทำกระดาษสวยมากเลยอ่ะ มันเป็นหมอดู ไม่ได้เกิด เลยเอาธรรมะมาด่าหมอดูและคนอื่นโง่นี่แหละแสงสว่างดีถูกต้องเลยนี่แหละแสงสว่างของจริง เพราะกูรู้แล้วว่าอะไรมืดบอดอะไรสว่าง มึงรู้นี่มึงเก่งมากเลยถูกต้องเลยฉลาดพูดมากมึง น่ะเนี่ยเรียกว่าฉลาดแล้วไม่โง่แล้ว ถูกต้องเลย สิ่งที่กูพูดอยู่นี้แหละเรียกว่าแสงสว่างเป๊ะอย่างที่มึงพูดเลย สิ่งที่มึงพูดมาพวกหมอดูร่างทรงนี้เรียกว่ามืดบอด วงการหมอดูนี่ 2,000 กว่าปีแล้วนะครับใช่ไงก็ถูกต้องแล้วแล้วยังไงอ่ะกูให้ 5,000 ปีด้วยอ่ะ แล้วมันก็เป็นความเห็นผิดอยู่ดีไม่ใช่ความเห็นผิดไม่ใช่ความเห็นถูกต้อง กูอยากตั้งกูก็ตั้งทำไมเหรอคำว่าอาจารย์มันต้องมีตำแหน่งด้วยเหรอ แล้วใครเขาสอนมึงมาล่ะใครเขาหลอกมึงมาล่ะ เนี่ยนะปัญหาของความไม่ฉลาดของมึงคำว่าอาจารย์ต้องมีคนแต่งตั้งให้เหรอถึงจะเป็นได้ กูก็แปลกใจเหมือนกันกูเกิดมากูเพิ่งรู้เนี่ยว่าคำว่าอาจารย์เกิดจากการแต่งตั้ง ไม่ได้เกิดจากภูมิธรรมไม่ได้เกิดจากความรู้ความสามารถกูเกิดมากูเพิ่งรู้นี่แหละว่าอาจารย์ต้องได้รับการแต่งตั้ง กูเกิดมากูไม่เคยเจอกูเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยว่าอาจารย์ต้องมีการแต่งตั้ง ใช่จ้าเขาไม่ได้สอนโทษเขาไม่ได้ชี้โทษกูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วจ้า เขาจงใจด่ากูเลยจ้า เขารังเกียจเดียดฉันกูส่วนตัวจ้าไม่ได้เป็นเรื่องศาสนาแล้วจ้าตอนเนี้ยเป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆโอ้โห ด่ากูขนาดนั้นยังมีคำว่าชี้โทษอีกเหรอ กล้าชี้โทษ ชี้กูเลยเนี่ยไม่ได้ชี้โทษอะ อาจารย์แถมมันยังบอกว่าคนดูอาจารย์เยอะคือยอดปลอมพอช่องตัวเองคนดูน้อยบอกว่ายอดจริง <laughs> ยอดปลอมหาอะไรแหกตาเวลากูไปไลฟ์สด ตามสถานที่ต่างๆเวลากูบรรยายธรรมน่ะคนกี่ร้อยคนกี่พันคนแหกหูแหกตาดูนิดนึง กี่คนจ๊ะ เนี่ยสันดานคนเอาดีเข้าตัวชั่วโยนให้ชาวบ้านพอเวลาของตัวเองคนน้อยบอกว่าของจริงคนอื่นคนมากบอกของปลอม กูงงมากเลยอ่ะน่าสงสารเนาะ กูสงสารจังเลยอ่ะ ไม่มีคนดูของตัวเองอ่ะเนาะพอเวลามีคนดูของคนอื่นมากกว่าคนที่ตัวเองเกลียดคนดูมากกว่าก็อิจฉาริษยายอดวิวเขาก็เลยบอกของเขาว่าของปลอมของตัวเองของจริง คนดู10คน20คน30คนบอกของจริงกูดูเป็นพันเป็นหมื่นบอกของปลอม จ้า ตามนั้นละจ้าคนมีปม สมเพศเวทนาเนาะ วาวไฟนี่แบบ นี่ไฟนี่ไฟตาร้อนมากไฟลุกท่วม นี่ไฟลุกท่วมเลยตากูดิตาร้อนมากดิตากูแบบเบิ่งตากูเลยดิตาร้อนมากอิจฉาตาร้อนสุดๆเลยตาร้อนมากดิมึงดูตากูดิร้อนเผาเผาเผาดิอิจฉาดิ มึงดูดิความอิจฉากูดิตาร้อนเผาเลยนี่ มึงดูเอาแล้วกันว่าตากูร้อนขนาดไหนเนี่ยเพราะความอิจฉาเนี่ยนี่กูอิจฉาหมอดูนะเนี่ยตากูร้อนเผาได้มากขนาดนี้เนี่ย มึงดูเอาก็แล้วกันโอ้ยตายแล้วอิจฉาริษยามันเกิดขึ้นในใจกูมันเกิดขึ้นกับลูกตากูแล้วตอนนี้
แวงเนี่ยหนูรู้สึกว่าเศร้าจัง เศร้าจังใครจะมองว่าหนูอิจฉาก็ได้นะคะ <laughs> หนูไม่ว่าอะไรแต่หนูขออนุญาตพูดแบบตรงไปตรงมาหนูรู้สึกว่า เศร้าใจเหมือนวันเนี้ยเนี่ยที่หนูพูดเรื่องเนี้ยในเพจหนูนะหนูขออนุญาตพูดหนูแล้วก็มีคนมาบอกว่าอ้าวเขาเตือนไว้ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอแล้วหนูก็ถามว่า เตือนแล้วจัดการอะไรได้อย่างไรบ้างขอคำตอบหน่อยคือหนูอยากรู้ว่าโอเคอะถ้าบอกมองว่ามันคือการเตือน แล้วมันเกิดผลที่มันเป็นรูปธรรมยังไงเราสามารถจัดการกับคำเตือนนี้ได้ในแบบที่มันเป็นรูปธรรมยังไงบ้างสามารถระบุพิกัดได้ไหม เวลาที่มันจะวันเวลาที่มันจะเกิดเหตุอีกวิธีการป้องกันแนวทางมีอะไรบ้างไม่มีเลย ไม่มีเลย เมื่อไม่มีเลยได้ประโยชน์ยังไงครับไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลยแต่เป็นประโยชน์กับตัวคนที่พูดหรือคนที่ทำนาย เป็นประโยชน์คนกับคนคนเดียวคือคนที่พูดคนก็จะสนใจแค่ว่าหมอดูเนี่ยแม่น ถ้าเขาสามารถทำนายอันนี้ได้เขาก็จะทำนายอันอื่นได้ ไม่ได้สนใจแนวทางการป้องกันหรืออะไรไม่ได้สนใจเขาจะสนใจแค่ว่าหมอดูเนี่ยแม่นงั้นต่อไปฉันจะไปดูดวงกับเขา
คุณ
ฉันจะไป ค่ะ
แพรรี่ค่ะพี่ขอโทษจริงๆนะพี่กิ๊กแค่รู้สึกว่าคือทุกอย่างอะมันอยู่ที่เราลงมือทำใช่ไหมในมุมมองพี่กิ๊กพี่กิ๊กมองว่า ก็ถ้าเขาบอกว่ามันจะเป็นอย่างนี้มันก็มีข้อดีนะเราจะได้ทำให้เขาไม่แม่นได้ไหมล่ะคุณแพรรี่มันสามารถไหมล่ะ
คนไม่ได้สนใจไอ้ที่ไม่แม่นอ่ะถ้าสมมุติว่ามี คนแบบ worry เรื่องนี้จริงๆนะคะแม่กิ๊กหมายถึงว่าถ้ามีคน worry จริงๆเอาสถิติของการทำนายมาดูว่า เรื่องเนี้ยเรื่องที่เคยพูดไว้ทั้งหมดทั้งมวลที่เคยออกรายการแล้วนั่งพูดเรื่องไหนตรงบ้างเรื่องไหนไม่ตรงบ้างมีคนทำสถิติไหมถ้ามีเอามาเลย เอามาทำแต่ไม่มีอันไหนไม่แม่นคนจะลืมแป๊บเดียวเดี๋ยวคนลืมแล้วคนไทยอ่ะ อันไหนไม่แม่นก็ผ่านไปที่เคยทำนายไว้ผ่านไปแต่อันไหนที่มันเป็นเคสใหญ่ เคสใหญ่และผู้คนให้ความสนใจถ้าทายแน่นเหมือนถ้าทายไม่แม่น9ครั้งทายแม่นครั้งเดียวเขาก็พอแล้วเขาก็เอา ต่อให้ทายไม่แม่น9ครั้งแต่ทายแม่นครั้งเดียวนั่นคือเขาได้ประโยชน์แล้วค่ะ เขาได้ประโยชน์แล้ว คนก็จะศรัทธาคนก็จะเชื่อเขาซึ่งมันไม่ผิดนะคะซึ่งมันไม่ผิดนะคะอันนี้หนูพูดก่อนแล้วหนูไม่ได้ก้าวล้ำก้าวล่วงความเชื่อใครเพราะต่อให้หนูพูดก็ยังจะมีคนศรัทธามีคนเชื่อความเชื่อเหล่านี้อย่างดีอย่างเดิมแบบเดิมอย่างดีเหมือนเดิม ก็ไม่เป็นไรแต่ที่มาพูดก็คือให้แง่คิดว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้ หนูที่หนูพูดเพราะว่าหนูยังมองไม่เห็นประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมว่าแล้วยังไงแค่นั้นเองคำถามหนูคือ แล้วยังไง สมมุติว่าทายแม่น แล้วยังไง คนต้องทำพิธีกรรมไหมอันนึงที่หนูกังวลคือ พอเวลามันมีการพูดถึงอันนี้หนูไม่ได้พูดถึงหมอดูที่เป็นข่าวนะฮะหมอดูหลายๆคนที่หนูรู้สึกเวลาหนูตามข่าวแล้วแบบมีการทำนายมีการอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เขาให้แง่คิดหรือมุมมองเรื่องภัยพิบัติเนี่ยหมอดูจะให้มิติเดียว คือหมอดูอ่ะเขาไม่เหมือนนักธรณีวิทยานักวิชาการที่เราจะต้อง ถ้าปัญหาเรื่องโลกร้อนนะเราต้องมาสนใจเรื่องของระบบนิเวศเราจะต้องแก้ไขแบบภาค เขาเรียกว่าอะไรอะภาครวมอะคือมันแก้คนเดียวไม่ได้ปัญหาเรื่องภัยพิบัติโลกร้อนน้ำท่วมมันต้องเป็นการแก้ปัญหาแบบภาครวมต้องช่วยกันต้องรณรงค์สอนตั้งแต่ในระดับประถมให้เด็กมันเห็นเรื่องความสำคัญของ ธรรมชาติเรื่องของระบบนิเวศมลพิษอะไรต่างๆมันไม่มีแต่พอมาเป็น part หมอดูคนเชื่อ เมืองไทยคือเมืองที่ศรัทธาหมอดูหมอดูทุกคนเป็นอาจารย์หมดเลยไม่ว่ามันจบที่ไหนหรือไม่จบก็ตาม สังเกตไหม ทุกคนน่ะหมอดูเป็นวิชาชีพที่คนไทยยกย่องนะอันเนี้ยหนูต้องพูดตามความจริงคือสังคมไทยยกย่องคนที่เป็นหมอดูมากมากเลยไม่ว่าจะมีความรู้ด้านไหนหรือไม่มีแต่ถ้าเป็นหมอดูปุ๊บคนเรียกอาจารย์ทันทีสังเกตไหม เรียกหมอทันทีเรียกหมอเรียกอาจารย์ทันที แล้วเมื่อกี้หนูกำลังพูดถึงไหนทุกคนเนี่ยเห็นไหมพอจบตรงอาจารย์แล้วก็แล้วมันก็เดี๋ยวมันจะไม่ต่อเมื่อกี้หนูกำลังจะพูดว่าอะไรนะเดี๋ยว
คือเขามาทายว่ามันจะเหมือนกับว่ามันจะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราจะมาแก้มันต้องแก้เป็นองค์รวม
part ของหมอดูเนี่ยพอมันเกี่ยว ให้ทำให้คนกลัวเรื่องภัยพิบัติปุ๊บมันจะไม่ได้ไป part ของการที่จะทำให้คนตระหนักรู้ถึง ถึงระบบนิเวศที่มันล่มสลายเรื่องของการต้องตื่นตัวและช่วยกันทำยังไงจะให้โลกมันแบบ มันได้รับการฟื้นฟูเพื่อที่เราจะเผชิญกับภัยพิบัติที่มันน้อยลงเช่นน้ำท่วมภาคเหนือซึ่งมันมีโอกาสจะท่วมเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะตอนนี้มีภัยพิบัติเพราะว่ามันมาจากปัญหาสภาพแวดล้อมโดยตรงเลยไม่ได้เกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษแต่พอมันมาใน part หมอดูหลายครั้งอะที่หนูไม่มีทางเห็นด้วยได้เลยคือมันจะมาแค่เรื่องของบาปบุญคุณโทษ เป็นเพราะมีคนไม่ดีเยอะ มันจะมา part นี้มันคนไม่ดีมีคนชั่วเยอะมันก็เลยเกิดภัยพิบัติหนักซึ่ง วิธีคิดแบบนี้มีอยู่ในคนหลายคนจำนวนไม่น้อยในสังคมไทยพอมันมีวิธีคิดเรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องดวงเรื่องอะไรพอเป็นเรื่องของภัยพิบัติปุ๊บเรื่องดวงแล้วนะ ใครดวงดีอาจจะรอดใครดวงไม่ดีมึงระวังไว้ ดวงมึงไม่ดีนะแล้วมีภัยพิบัติอย่างเงี้ยเดี๋ยวซวยซวยปุ๊บทำยังไง บูชาสิเดี๋ยวมีวิธีให้ ถ้าไม่จบ part ด้วยการมาจบด้วยกันแบบเนี้ยเดี๋ยวก็จะชวนคนทำพิธีอะไรบางอย่างแหละทำบุญทำนู่นนี่นั่นบูชาซื้อของนู่นเนี่ยแล้วมันจะแก้ภัยพิบัติได้มันจะทำให้ดวงเราแข็งดวงเราแข็ง หนูอาจจะพอฟังได้บ้างนะแต่ที่สุดท้ายแล้วขมวดต่อให้แบบอ้อมโลกไปถึงเชียงรายกลับมากรุงเทพต่อสุดท้ายจบด้วยการเนี้ย ขายของ ขายวัดของหรือชวนคนทำพิธีกรรมเพื่อให้เขาต้องเสียเงินแล้วไปเขาได้แค่ความสบายใจว่าฉันได้เสริมดวงแล้วเดี๋ยวฉันรอดปลอดภัยแล้วหนูไม่มีทางเห็นด้วยเลย อันนี้ความเห็นหนูคนเดียวนะคะซึ่งไม่รวมกับคนอื่นคนอื่นก็อาจจะเห็นด้วยก็ได้
ค่ะในมุมมองของพี่กิ๊กค่ะคุณแพรรี่พี่กิ๊กมองว่า คือภัยธรรมชาติวิกฤตต่างๆในชีวิตของเราทุกคนน่ะมันแก้ได้ด้วยการแก้พฤติกรรมของเรา พี่กิ๊กแค่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้และน่าจะทำได้จริงด้วยแต่ถ้าทุกคนช่วยกันแก้พฤติกรรมตัวเองที่คุณแพรรี่บอกก็คือตอนนี้มันมีภัยพิบัติเพราะอะไรล่ะฝุ่น PM 2.5 มาจากอะไร น้ำท่วมมาจากอะไรเราก็แก้ไขร่วมมือกันอย่างเงี้ยแล้วก็แก้การกระทำของตัวเองเสริมตรงไหนที่มันอาจจะขาดไปอย่างเช่น น้ำท่วมเพราะต้นไม้น้อยใช่ไหมเราก็อาจจะต้องมาช่วยกันปลูกต้นไม้ไหมหรืออะไรเงี้ยคือพี่รู้สึกว่า ถ้าเราช่วยกันน่ะ ที่เขาทำนายมันก็มีโอกาสจะไม่แม่นได้นะถ้า เรารู้ว่าปัญหามันอาจจะเกิดแล้วเราก็ลงมือทำช่วยกันทุกภาคส่วนตั้งแต่วันนี้
จริงๆไม่จำเป็นต้องทำนายค่ะเพราะนักวิชาการเขียนไว้หมดแล้วเนี่ยวันนี้หนูยกตัวอย่างหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เล่มนี้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้ดูแป๊บนึง
ค่ะ ก็วันนี้เพื่อนๆฟังก็จะได้เป็นกำลังใจกันนะคะกิ๊กอยาก จะให้เพื่อนๆได้ใช้วิกฤตตรงนี้ในการที่จะเสริมสร้างปัญญาตัวเองนะคะต้องขอบคุณ สิ่งที่คุณแพรรี่ได้มาแชร์นะคะก็จะได้เป็นประโยชน์ให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะว่าจุดหรือภาคที่เล็กที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละนะคะ
หนังสือเล่มนี้นะคะ ชื่อว่าหนทางรอดก่อนยุคสูญพันธุ์นะคะเขียนโดยคุณวันชัยตันติวิทยาพิทักษ์หนังสือเล่มนี้เขียนดีมาก พูดเรื่องว่า ทุกวันนี้ฝีมือของเราเนี่ยทำให้สัตว์บนโลกใบนี้สูญพันธุ์ไปแล้วกี่ชนิดเพราะน้ำมือเรา ทำให้โลกร้อนขึ้นโลกร้อนขึ้นแค่1 องศานี่ก็หายนะแล้วนะคะแต่ทุกวันนี้โลกกำลังเป็นแบบนี้ แล้วคนไม่สนใจในแง่ความรู้เหล่านี้เลย ความเป็นความน่าเศร้าอันนึงก็ถึงรู้สึกว่าคนไม่สนใจความรู้ในแง่นี้เลยแล้วไม่ค่อยเวลานักวิชาการพูดหรือใครพูดเนี่ย ไม่ค่อยได้รับความสนใจในการที่จะฟัง แต่พอมันกลายเป็นเรื่องของการว่าทำนายว่ามันจะเป็นนู่นนี่นั่นซึ่งหนูไม่เชื่อหนูเชื่อหลักการของพระเจ้าคือทุกอย่างเป็นอิทัปปัจจยตาทุกอย่างมีมูลเหตุของความเป็นและความไม่เป็นก็ได้ สามารถจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้อยู่ที่ว่ามูลเหตุมันคืออะไร ถ้าทุกวันนี้มูลเหตุมันได้รับการแก้ไขเหมือนวิกฤตเหมือนภัยพิบัติอะไรต่างๆมันได้รับการแก้ไขช่วยกันแก้ไขที่มูลเหตุ อนาคตเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้แน่นอน เปลี่ยนได้ค่ะแต่ถ้าเราไม่แก้แล้วเราใช้ชีวิตโดยปล่อยให้มันเป็นไปตามคำทำนายหรือคำพยากรณ์มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ เพราะนักวิชาการก็พูดไว้แล้วเหมือนกัน
ค่ะ
และแต่ข้อดีของนักวิชาการคือเขาไม่ได้ทายว่าจังหวัดกจังหวัดขออาจจะนู่นนี่นั่นไม่มีเขามีสถิติบอกทุกอย่างเลยเขาทำงานแบบมีสถิติ เขาเก็บรวบรวมสถิติ ถ้าเทียบกันให้หนูเชื่อหมอดูกับนักวิชาการหนูเชื่อนักวิชาการค่ะหนูไม่เชื่อหมอดู
โอเค
หนูแค่รู้สึกว่าหมอดูเป็นพวกที่หยิบฉวย ไม่ได้หมอดูอาจจะสนใจเรื่องพวกนี้แล้วหมอดูเขาอาจจะรู้มีความรู้ในทางกลับกันคือหมอดูอาจจะเป็นพวกที่เขาก็ไปหาความรู้นี่แหละ เขาหาความรู้เขาตามเหตุการณ์โลก เขามีความรู้นะคะหมอดูหลายคนหนูไม่ดูถูกเขาเขามีความรู้หลายคนเป็นด็อกเตอร์ด้วยซ้ำ เขาไปหาความรู้จากสิ่งพวกนี้แหละแต่เวลาเขาอธิบายเขาไม่อธิบายแบบนี้เขาไม่ได้บอกว่านักวิชาการพูดแต่เขาจะอธิบายโดยใช้ศาสตร์โหราศาสตร์ในการพูด เพื่อให้เข้าตำราเขา แค่นั้นเลยมุมมองหนูคนเดียวนะคะคนอื่นอาจไม่ต้องคิดตามหนูก็ได้
โอเคค่ะและในมุมมองของคุณแพรรี่คุณแพรรี่คิดว่าปัจจุบัน เราจะยังไงกับตัวเราเองดี พฤติกรรมของเรา
หมายถึงยังไงคะ
ก็คือว่า
อย่างหนูหนูทำเลยอย่างหนูหนูทำเลย ในเช่นในภาคส่วนตัวเนี่ยหนูทำก็เพราะว่าหนูเห็นแบบนี้แหละมันก็จึงเป็นเหตุผลที่หนูเลือกที่จะไม่อยู่ในเมืองหลวง เพราะหนูเห็นแบบนี้ทำไมหนูถึงเลือกกลับมาบ้านทำไมหนูถึงเลือกที่จะกำลังที่จะทำบ้านสวน ปลูกต้นไม้วันนี้หนูก็ต้นไม้ลงอีกแล้วถ้าใครตามหนูที่บ้านฟ้าเพราะหนูรู้สึกว่าวิถีชีวิตแบบนี้คือตัวตนของหนูและมันคือทางรอด
ค่ะ
หนูทำเลยหนูใช้ชีวิตแบบสอดคล้องกับสิ่งที่หนูรู้สึกว่า ในขณะที่ โลกก็ร้อนขึ้นทุกวันมลพิษก็เยอะมลพิษเยอะทำยังไงนั้นฉันก็ไม่ไปอยู่ในที่ที่จะมันจะส่งเสริมให้มันมีมลพิษเยอะค่ะฉันขอกลับมาอยู่บ้านนอกของฉันดีกว่าแล้วฉันก็ปลูกต้นไม้ ขุดบ่อขุดสระ แล้วก็อยู่ในวิถีชีวิตของที่ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันสามารถ เลือกสิ่งที่มันดีกับชีวิตของดิฉันได้แบบที่มันสอดคล้องกับชีวิตของดิฉัน ก็เริ่มจากตัวของเราก่อนเป็นเบื้องต้นเลยโดยที่เราไม่ต้องไปแบบ เอาแต่แบบหนูรู้สึกว่าต่อให้เราไปพูดอ่ะคนอื่นเขาไม่ได้ฟังเราเขาไม่เชื่อเรา มันก็ไม่ได้แหละเพราะว่าทุกคนมีวิถีชีวิต ที่เป็นแบบ ของใครของมันหนูเชื่อแบบนั้น
ค่ะ ก็อย่างเป็นของพี่กิ๊กนะคะคุณแพทย์พี่กิ๊กแชร์พี่กิ๊กอยู่เมืองเนาะยังไปจากเมืองไม่ได้แต่พี่กิ๊กก็จัดการตัวเองด้วยกันทุกวันนี้พี่กิ๊กก็แยกขยะ <laughs> ก็ช่วยโลกเท่าที่เราทำได้นะคะก็แยกขยะเปียกแห้งเอาขยะเปียกไปทำปุ๋ยแล้วก็เอาไปบริจาค ให้กับต้นไม้ต่างๆหรือว่าที่ที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อะไรที่เราทำได้ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าอะไรที่เราทำได้แล้วคิดว่าเหมาะกับวิถีชีวิตของเราที่มันช่วยโลกได้เราก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะคุณแพรรี่
ใช่หนูว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนั้นค่ะแม่ ในสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมที่สุดนะแล้วมันทำได้เลยโดยที่เราไม่ต้องรอใครอ่ะก็คือสิ่งที่แม่พูดนั่นแหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแพรรี่ขอบคุณที่คือจริงๆประเด็นเนี้ยก็ พี่กิ๊กเห็นพี่กิ๊กเองก็เห็นเหมือนคุณแพรรี่ค่ะแล้วก็อยากจะมีอยากให้ใครสักคนมาบอกเพื่อนๆเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าพี่กิ๊กก็พูดไม่เก่งให้คุณแพรรี่พูดแต่พี่กิ๊กก็รู้สึกว่าขอบคุณมันเป็นอีกมุมมองนึงที่ก็จะได้ให้แชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเราจะมีวิธีการในการเสพข่าวศึกษาข่าวยังไงบ้างแล้วก็จะรับมือแล้วก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองได้ยังไงบ้างช่วยกันคนละไม้คนละมือได้ยังไงบ้างนะคะโอ้ขอบคุณมากๆคุณแพรรี่ค่ะ